อย่ากราบท่านนะครับไม่ต้องกราบไม่ต้องแตะตัวท่านนะ แล้วทำไมไม่ปิดแมสทำไมไม่ปิดหน้ากากอนามัย ทำไมไม่ปิดหน้ากากอนามัยโอ้ย เดี๋ยวให้ท่านเดินธุดงค์ก่อน
อ๋อ ครับว่าครับที่เมื่อคืนใช่ไหม ครับผม ที่ท่านมาบอกหลวงตาเมื่อคืนนี้ครับที่ว่าท่านหลวงตาเคยมาบ้านเขาเข้าไปนะ เขาเคยมาบ้านนี้
เคยมาบ้านนี้โอ้โห เคยมาแต่ก็ต้องแหมต้องปิดหน้ากากอนามัยกันด้วย มาพูดคุยไม่ปิดหน้ากากอนามัยไม่ได้นะฮะแหมนี่ออกกล้องเงินสดๆด้วยโอ้โห อย่าเปิดหน้ากากพี่อย่าเปิดหน้ากากเวลาพูดอ่ะ สุยาอยู่ข้างหน้าครับ ครับครับ ควรมาจอดกันช่วยเก็บเสื่อหน่อย
จ้า
เนาะเก็บเลยครับลุกเลยครับลุกเลยลุกเลยเนาะขอบคุณมาก เดี๋ยวรถจอดนี่เลยคันเหลืองจอดนี่เลย โอ้นี่ฮะก็ จะพักกันอยู่บ้านเลขที่นี้นะฮะนิมนต์ให้ท่านพักนะครับเพื่อผ่อนคลาย นะครับกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวให้เจ้าที่จิตอาสาเนี่ยนะฮะลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้พักทานข้าวกันบริเวณบ้านหลังนี้ด้วยนะฮะ บ้านเลขที่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
บ้านเลขที่185ค่ะ
185ก็คือ 185หมู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ 185 หมู่1ค่ะ
หมู่1ตำบลอะไร
ตำบลลำหนองแสนค่ะ
ตำบลลำหนองแสงอำเภอหนองกรุงศรี
หนองกรุงศรีค่ะ
บ้านเลขที่8185 อ้าวโอเคนะฮะเราจะพักบ้านเลขที่185กันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง
185ค่ะ
Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยได้พักทานข้าวกันนะฮะเป็นทานข้าวเที่ยงกัน บริเวณดังกล่าวนะฮะ
คุณเล็กเอาไปไหว้พระที่บ้านเลยเด้อ
นี่รูปสวยจริงๆนะแม่ภาพนี้โอ้โห ไปเอามาจากไหนกันก็ไม่รู้ และนี่ก็เจ้าหน้าที่นะฮะหน่วยกู้ภัยนะฮะ ก็เก็บน้ำเก็บขนมนมเนยต่างๆเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ก็มาอำนวยความสะดวกกันด้วยฮะโอ้โหต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะ นี่สภ.หนองกรุงศรีนะครับ จะเป็นเจ้าที่ตำรวจฮะจากสภ.หนองกรุงศรีนะฮะ ยกสองมือเลยนะฮะ ครับเลย ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยซ้ายไปเลย วันนี้อากาศร้อนมากนะฮะต้องบอกเลยว่าร้อนจริงๆเอียงเอาพี่ถ่ายเอียงได้แหละ อย่าไปฝังท่าน อากาศร้อนแค่ไหนเนี่ยพี่น้องประชาชนฮะชาวพุทธเนี่ยผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาก็ มานั่งรอนะครับกราบไหว้ขอพรกันอยู่ตลอดเส้นทาง นี่ฮะมีทั้งน้ำดื่มมีทั้งขนมมีพวงมาลัยโอ้โหมาถวายกันอย่าขวางทางพี่ถ่ายได้
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมายกขึ้นมาจับไว้ครับจับไว้
นี่ฮะ อย่าขวางท่านนะพี่นั่งถ่ายเอียงๆเนี่ยถ่ายเอียงๆเอา ไม่ได้ผ้ายา โอ้ยพี่นี่ ไม่ได้ใครเขาสอนพี่ทำอย่างนั้น
หลวงตาท่านจะล้มนะครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวลง
หลวงตาทั้งวัน
ท่านล้มไปทำไง แหมหยิบผ้ามาไปเช็ดท่านนั่นก็หลบมาเช็ดขาท่านผ้าเปิดเชื้ออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ได้นะอย่ามาแตะตัวท่านนะฮะมันโดนตัววันนี้เชื้อโรคเนี่ยเยอะมาก นะครับ ความหวังดีของท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาเชื้อโรคมาติดต่อท่านเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกันนะฮะ เอาอนุโมทนาสาธุทุกท่านนะฮะ เลยฮะ เราอยู่กันบริเวณเขตของตลาดหนองริวหนังนะฮะ อำเภอหนองกรุงศรีนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ที่เดิมนะฮะเมื่อวานก็กาฬสินธุ์วันนี้ก็กาฬสินธุ์อีกแล้ว ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาครไม่ได้ไปนะฮะสมุทรสาครคนละเส้นทางกัน โอ้ นี่ฮะครอบครัวนี้อ้าวเดี๋ยวยกสองมือเลยฮะอ้าวอนุโมทนาสาธุฮะ อย่ากราบท่านนะครับไม่ต้องกราบไม่ต้องแตะตัวท่านนะ